ค่ะมาอีกรอบนะ อันนี้คือนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดี ทุกท่านนะคะ อันนี้คือชุดสวยนะคะ ของท่านดร.ชัยนันท์นะคะ ที่ ตัดมาให้ น้องไพลิน แล้วก็พี่เพชรพี่ขวัญของเรานะคะ นี่นะคะ โอ้ยสามตัวนะคะ ได้ชุดสวยนะคะ แม่แม่จ๋า สามเชือกนี้ได้ชุดสวยจากท่านดร.ชัยนันท์นะคะ ที่อยากให้สวยนะคะ นี่นะคะ สวยงามตามท้องเรื่องแล้วนะจ๊ะแม่แม่จ๋าสวยงามตามท้องเรื่องแล้วนะคะ ตอนนี้ก็แต่งนะคะ เหลือหัวนะคะ เหลือหัว โอ้ยตอนนี้กำลัง เข้าร้านเสริมสวยครับ เสริมครับ เสริมสวยให้น้องไพลินนะคะ แล้วก็พี่เพชรแล้วก็พี่ขวัญนะคะ ตอนนี้นะคะดูนะคะ เรามาแต่งองค์ทรงเครื่องนะคะ ที่วัดแจ้งสว่างบ้านตากลางของเรานะคะ ให้แม่ๆดูนะคะว่า สามเชือกนี้นะคะ ใครจะสวยกว่ากันนะคะ นี่นะคะ นี่จ้า ชุดสวยนะคะ ชุดสวยของเรานะคะ แต่งองค์ทรงเครื่องแล้ว และเราก็จะเดินประกวดค่ะใครจะเดินสวยกว่ากัน นะคะ นี่นะคะ พี่ขวัญแต่ง พี่ขวัญพี่เพชรแล้วก็น้องไพลินนะคะ แต่งชุดสวยนะคะ แต่งชุดสวยอวดกันว่า ใครจะสวยกว่ากัน โอ้พี่เพชรก็หล่อไม่เบานะจ๊ะแม่จ๋าพี่เพชรของเราก็หล่อไม่เบาเลย พี่ขวัญก็สวย ส่วนน้องไพลินนะคะ คนกลางยายจ่อยของเรานะคะ ยายจ่อยของเราก็สวย สวยหมดเลย นี่นะคะ ชุดสวยของ ท่านดร.ชัยนันท์นะคะ ที่มอบชุดสวยให้ พี่เพชร พี่ขวัญแล้วก็น้องไพรินค่ะยายจ่อยของเรานะคะ โอ้หนัวช่วยมั่งปะเปิ้นใช่ให้ไอ้จู้เทขี กูหนึ่งเถิง
เสียแค่น้องไอ้ดอกส่งด็อกเตอร์เนี่ยไม่ถ่ายโต๊ะสักยาตู้รถนึกว่าไม่ได้ถ่ายไว้
นี่นะคะ
เอ๊ะจะถ่ายคลิปเอาโทรศัพท์ก็แต่นอนถ่ายทางมันเนี่ยทางต้อยทางหมอเดี๋ยวคืนเน่าละ
นอนใช่นอนไอ้ดู
ไม่เปิดไม่จ้า โอเค ลูกต่อบินใส่โจ
ใช่แล้วบอก
จ้าสลับกระโตเลยจีก็ลากคันชัยเบาๆ
นี่นะ
นี่นะคะ
มันแซง 50
กำลังแต่งองค์ทรงเครื่องอยู่ กำลังแต่งองค์ทรงเครื่องอยู่ทุกเชือกเลยนะคะ
สมุนกูเนาะบ้าไปหน้าไหมเอ้ย
อันนี้พี่ขวัญนะคะ อันนี้พี่ขวัญ สาวสวยแห่งบ้านหนองบัวนะจ๊ะ
จ้า น้องขวัญจ้าแล้วน้องขวัญจ้าแล้ว
สาวสวย พี่ขวัญสวัสดีค่ะ
จ้าไหนแล้ว
สวยนะคะ แม่แม่จ๋าสวยค่ะ พี่ขวัญของเราวันนี้นะคะ
จีน่าเกียงกีนากีหลายเสือกีหัวลูกขวัญนะ อาชูนั่นแหละ
ส่วน นี่นะคะ พี่เพชรนะคะ พี่เพชรของเราสุดหล่อของเรานะคะ อันนี้พี่เพชรนะคะกำลังแต่งอยู่นะจ๊ะกำลังแต่งทรงเครื่อง กำลัง แต่งอยู่นะคะ อันนี้พี่เพชร พี่เพชรกำลังแต่งอยู่นะคะ พี่เพชรของเราก็กำลังแต่งอยู่ ส่วนยายจอยนะจ๊ะยายจอยไปแอบมุมอยู่ครับ ใต้ต้นโพนะครับ ยายจอยเป็นคนขี้อายหรือเปล่าเนาะ นี่ค่ะ โอ้ยายจอยแอบมากินใบโพวัดนี่ นา นี่นะคะ ยายจอยของเราครับ น้องไพรินก็กำลัง เหลือขานะกำลังแต่งองค์ทรงเครื่องอยู่นะคะ นี่นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณท่านดร.ชัยนันท์นะคะ ที่มีชุดสวยๆให้น้อง ของน้องได้ใส่นะคะ ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะ นี่นะคะ สวยมากนะคะ แม่จ๋าสวยมากค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือน้องไพลินนะคะ นี่นะคะ ชุดสวยนะคะ ชุดสวยของ น้องไพลิน พี่ขวัญเสร็จแล้ว พี่ขวัญของเราเสร็จแล้ว พี่เพชรก็เสร็จแล้ว นี่นะคะ เราก็กำลังจะ เดินวนโบสถ์นะคะ3 รอบนะคะ เพราะว่าเราได้ชุดสวยมาจากท่านดร.ชัยนันท์นะคะ เราได้ชุดสวยมานะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวรออีกแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวที่รออีกคลิปหน้านะคะแม่ขาค่ะคลิปนี้ขอสวัสดีแค่นี้ก่อนนะคะ